สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำจบไปภายใน 1 เดือนที่แล้วนะคะ โดยโปรเจกต์ที่เราเลือกทำนะคะ นั่นก็คือการออมเงิน 1,000 บาทให้ได้ในระยะเวลา 1 เดือนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมจะรับชมกันแล้วนะคะ ก็ไปชมกันเลย ค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการออมเงินกันนะคะ เราต้องมาประเมินตัวเองในด้านจุดแข็งจุดอ่อนของเราก่อนค่ะ โดยหนูจะเริ่มประเมินตัวเองโดยการที่เริ่มที่จุดแข็งนะคะ คือจุดแข็งของหนูนะคะ หนูมีความตั้งใจที่อยากจะออมเงินค่ะ มีเป้าหมายที่แน่วแน่ แล้วก็มีสติในการใช้เงินทุกครั้งค่ะ ส่วนจุดอ่อนนะคะของหนูก็จะเป็นการที่ไม่เคยทำบันทึกรายรับรายจ่ายมาก่อนค่ะ แล้วก็ไม่มีเป้าหมายระยะยาวในการออมเงินค่ะ ส่วน โอกาสในการออมเงินนะคะ ก็คือ ทางที่บ้านสนับสนุนค่ะ คนรอบข้างสนับสนุนในการออมเงินมาก แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ก็มีแอปต่างๆที่ช่วยให้เราออมเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแค่หยอดกระปุก ส่วนอุปสรรคนะคะ ก็คือ ของใช้ต่างๆค่ะ มันราคาสูงขึ้นเนาะ ก็ตามสภาพเศรษฐกิจ มันก็เลยอาจจะกระทบเกี่ยวกับการออมเงินนิดหน่อย แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น ป่วยกระทันหัน หรือว่า อะไรพังกระทันหัน เราต้องใช้เงินในส่วนนั้นค่ะ ในการ เอามาซ่อมแซมก่อน ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ผลสำเร็จของการออมเงินนะคะ ว่าถ้าหากเราออมเงินได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือ 1 ค่ะ เราจะสามารถใช้เงินซื้อของที่เราอยากได้ได้ 2 นะคะ เราจะมีความรู้สึกว่า เราอยากออมเงินขึ้นมากแล้ว เพราะว่าเราจะมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นค่ะ3นะคะ เราก็จะสามารถนำเงินตรงนั้นไปลงทุนได้ แล้วก็ 4 ค่ะ เราจะสามารถมีเงินเก็บไว้สำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินค่ะ ส่วนปัจจัยนะคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ ก็คือจะเป็นการที่เรามีความอดทนในการเก็บเงินค่ะ มีความยับยั้งชั่งใจในการซื้อของต่างๆ แล้วก็มีสติทุกครั้งในการซื้อของค่ะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ และเราก็ต้องมีระเบียบในการเก็บเงิน และที่สำคัญที่สุดนะคะ คนรอบข้างต้องสนับสนุนในการออมเงินค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นยังไงมันก็จะขึ้นอยู่กับที่สังคมเราด้วยว่าคนรอบข้างพาเราประหยัดไหม หรือว่าคนรอบข้างชวนกันไปนู่นไปนั่นไปนี่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ประเมินตัวเองเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะเริ่มมาวางแผนการออมเงินกัน โดยเราตอนแรกนะคะ เราจะใช้แผนการทำ Smart Goal ก่อนค่ะ โดยเป้าหมายนะคะ เราจะตั้งไว้ว่าเราจะออมเงินให้ได้ 1,000 บาทภายใน 1 เดือนนะคะ การเจาะจงและง่ายนะคะ ก็คือง่ายค่ะ เพราะว่าเราเจาะจงเป็นการออมเงินเพียงอย่างเดียวเลย แล้วก็สามารถวัดผลได้ค่ะ เพราะว่าเงินเนาะก็มีหน่วยเป็นบาท เราสามารถวัดได้ว่าเราได้กี่บาทกี่บาทแล้ว ทำจริงและท้าทายมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะเพราะว่าออมเงิน 1,000 บาทกับชีวิตนักศึกษาก็เอาเรื่องค่ะแล้วก็ความสมเหตุสมผลค่ะสมเหตุสมผลค่ะเพราะว่าการที่เราอดออมนะคะเราจะได้มีเงินไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินต่างๆนั่นเองนะคะ เวลาที่กำหนดก็คือเวลา1เดือนค่ะโดยเราจะกำหนดเป้าหมายนะคะในการพัฒนาตัวเองก็คือ1นะคะเราจะลดรายจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะอะไรที่ฟุ่มเฟือยนี่เราต้องตัดทิ้งก่อนเลย2นะคะเราก็จะไม่ใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยค่ะเพราะว่าเราจะกินแบบพอดีเราจะไม่แบบว่าซื้อข้าวแล้วยังต้องมาซื้อของหวานอะไรอีกอันนั้นก็ถือว่าเป็นการฟุ่มเฟือยนะคะในเมื่อเราอิ่มแล้วเราก็ควรหยุดค่ะแล้วก็3ค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะน่าจะหาทำงานที่แบบอาจจะไม่ใช่งานประจำค่ะอาจจะเป็นงานที่ทำไปก่อนแล้วก็ได้ค่าตอบแทนค่ะเพื่อเพิ่มรายได้ ส่วนVUCA World นะคะก็คือความผันผวนนะคะขอยกตัวอย่างเป็นความผันผวนและความไม่แน่นอนนะคะเพราะว่า VUCA World นี่จะประเมินเยอะมากเลย ความผันผวนนะคะก็คือราคาของค่าของใช้และค่าเดินทางค่ะก็มีความผันผวนโดยส่วนตัวหนูนะคะคือหนูนั่ง Grab เวลาจะไปไหนหนูต้องนั่ง Grab ใช่ไหมคะแล้วมันจะมีความผันผวนในด้านการเงินว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นฝนตกรถติดหรือมืดแล้วก็คือเขาจะบวกเพิ่มค่าโดยสารค่าเดินทางส่วนราคาของใช้ก็ขึ้นลงตามสิ่งที่เราเลือกที่จะซื้อค่ะหรือบางเวลา ค่าอาหารก็เช่นกันค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราสั่งใน Grab ค่าอาหารแต่ละอย่างก็มีความผันผวนไม่แน่นอนค่ะส่วน ต่อมาค่ะความไม่แน่นอนนะคะก็คือรายได้ที่เราอาจจะได้ไม่แน่นอนค่ะด้วยความที่หนูเป็นนักศึกษาแล้วก็ หนูไม่ได้มีงานประจำทำหนูก็จะได้เงินจากค่าขนมที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วมันอาจจะมีบ้างบางทีมัน accident ที่บ้านอาจจะไม่ได้โอนเงินมาให้ตรงเวลาอย่างงี้ก็คือความผันผวนนั่นเองค่ะ ค่ะโดยเรานะคะก็จะต้องมีแผนรับมือกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะโดยเป้าหมายที่1นะคะก็เราจะต้องมีเงินทุนสำรองไว้แต่เนิ่นๆค่ะเพราะว่าความผันผวนของสินค้าต่างๆก็อาจจะทำให้มีผลต่อการออมของเรา2นะคะเราจะอาจจะหางานพิเศษทำเพิ่มเติมค่ะแบบอาจจะทำงานช่วยในมอหรือว่าทำงานอะไรต่างๆที่เราสามารถหยิบจับช่วยได้เล็กน้อยค่ะส่วน3ค่ะเราก็ต้องเมื่อเราเก็บออมแล้วเราต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆเช่นแบบอาจจะนำเงินไปฝากธนาคารเพื่อที่จะได้ผลระยะยาวในการได้ดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเมื่อเราได้วางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำให้มันกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะก็คือเรามันจะสร้างออกแบบ life plan กันนะคะให้มันเป็นรูปแบบรูปธรรมมากขึ้นโดยหนูนะคะจะเลือกทำเป็น road map นะคะหรือว่าเป็นแผนผังเดี๋ยวขึ้นให้ปึ้งตรงนี้นะคะ หลังจากที่ได้ดู roadmap ของเราไปแล้วนะคะ เราจะอธิบายคร่าวๆนะคะว่าใน roadmap ของเราเขียนอะไรไปบ้าง ก็คือเป้าหมายในสัปดาห์แรกนะคะ เราจะวางแผนและเริ่มต้นการออมค่ะ โดยเราจะกำหนดเป้าหมายนะคะ ว่าเราจะออมเงินให้ครบ 1,000 บาทภายใน 4 สัปดาห์ แล้วก็เราจะแบ่งเป็นสัปดาห์ละประมาณ 250 บาท วันละประมาณจะตกวันละประมาณ35 บาทค่ะ แล้วก็เราจะเตรียมบัญชีธนาคารไว้สำหรับการออมโดยเฉพาะนะคะ ส่วนต่อมานะคะ สัปดาห์ที่2ค่ะ เราจะลดรายจ่ายแล้วก็จะสร้างนิสัยประหยัดให้มากขึ้นนะคะ ก็คือการที่เราจะเริ่มทำบันทึกรายจ่ายรายวันแล้วค่ะ แล้วก็เราจะลดของใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ ก็เช่นของที่ไม่จำเป็นของไร้สาระค่ะ พวกน้ำหวานแล้วก็ขนมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มคิดก่อนซื้อค่ะ เพราะว่าปกติเราซื้อเลยไม่คิด แล้วก็เราจะตั้งเป้าหมายออมเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่แบบอาจจะออมวันละ20 อาจจะแบบกระโดดเป็น 30-40 อะไรประมาณนี้ค่ะ และต่อมานะคะ วีคที่3ค่ะ หรือสัปดาห์ที่3นะคะ เราจะหาทางเพิ่มรายได้ค่ะ ก็คือเราก็อาจจะช่วยงานที่บ้านนะคะ เพื่อหาค่าตอบแทน เพราะว่าในวีคนี้เหมือนว่าเราจะมีการกลับบ้านด้วย ซึ่งค่ะ เราจะต้องทำงานบ้านช่วยแม่เพื่อหาค่าตอบแทน แล้วก็2นะคะ เราก็จะต้องเก็บเงินหรือธนบัตรใบเล็กๆมาออม ก็คือบางทีเราบางคนก็เป็นพวกที่แบบว่าเงินสดนี่ไม่ค่อยใช้ในการออม ส่วนมากเขาจะออมเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คนอื่นไม่รู้แต่หนูเป็น <laughs> เราก็จะตั้งเป้าหมายค่ะว่าให้วีคนี้หรืออาทิตย์นี้นะคะ ได้เงินมากขึ้นไปค่ะ ส่วนอาทิตย์ที่4 สัปดาห์ที่4นะคะ ก็คือสัปดาห์สุดท้ายเนาะ เราก็จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดูว่าเป้าใกล้ถึงเป้าหมายแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เราอาจจะมีการปรับแผนเปลี่ยนแผนอะไรอย่างนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ก็คือเราจะตรวจเช็คยอดเงินออมนะคะ ถ้ายังขาดเราก็ต้องเพิ่มจำนวนออมให้มากขึ้นเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเรา แล้วก็เราก็อาจจะสรุปว่าสิ่งที่เราได้จากการออมนี้คืออะไรค่ะ หลังจากที่เราได้ดูแผนแบบเป็นรูปธรรมของเรานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าภายใน 4 สัปดาห์นี้เราจะทำได้ตามที่เราเขียนไว้หรือเปล่า ก็คือโดยเริ่มสัปดาห์แรกนะคะ ก็เริ่มประหยัดอดออมค่ะ ก็ออมวันละอาจจะ 30 บาทบ้าง 20 บาทบ้างนะคะ ตามที่เราไหวแล้วก็กินข้าวครบทุกมื้อ แต่ส่วนมากเราก็ตื่นไม่ค่อยทันกินข้าวเช้าหรอกค่ะ ก็จะประหยัดตรงส่วนนี้ไปได้มาก แต่ว่ามันจะมีช่วงประมาณวันที่น่าจะวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ค่ะ เราจะต้องกลับบ้านเพราะว่าที่มอให้หยุด ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ข้าวฟรีค่ะ แต่ว่ามันจะลดค่ารายได้ในการกินของเราไป เพราะว่าเราจะได้รายได้เงินเป็นรายวันใช่ไหมคะ วันละ 200 บาทกับค่ากินอะไรอย่างนี้ ก็จะลดเหลือ มันช่วงแรกๆจะลดเหลือ 50 บาทค่ะ หลังๆเริ่มไม่ได้เงินแล้ว เพราะว่าที่บ้านบอกว่ากินข้าวก็กินข้าวที่บ้านจะเอาเงินไปทำไม แต่ว่าในเรื่องร้ายๆก็ยังมีเรื่องดีๆค่ะ เพราะว่าวันสุดท้ายก่อนได้กลับมาที่มอนี่ก็คือ ได้เงินจากญาติค่ะ 500 บาท ซึ่งเราถือว่าก็ได้เสียไปหักล้างกันแล้วถือว่าอาจจะคุ้มค่ะ เพราะว่าเรามีเงินออมเพิ่มขึ้น 500 บาทในประมาณวีคที่ 2 แล้วมั้ง แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มวีคที่ 3 ใหม่ ก็คือช่วงนั้นก็ ออมน่าจะออมได้เกินครึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้เงินพิเศษ 500 บาทจากทางญาตินะคะ เราก็เก็บออมมาเรื่อยๆ บางวันก็5ไม่สิไม่มี 5 บาท มันก็จะเป็น 10 บาท 20 บาท 30 บาท โดยประมาณนี้ค่ะ ก็คือถือว่าใช้จ่ายเยอะไหมก็ราคาของมันสูงค่ะ ค่าข้าวก็สูงอะไรก็สูงเนาะ ก็เลย ออมได้ขนาดนี้หนูก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ แบบว่าออมแบบไม่อดนะคะ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยปล่อยตัวเองอดอยู่แล้วค่ะ นอกจากจะนอนไม่ตื่น <laughs> แล้วก็ สัปดาห์ที่ 4 ค่ะ พอจะมาถึงท้ายๆสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 4 นี้เราจะรวมถึงสิ้นเดือนเลยแล้วกันนะคะ ประมาณวันที่ 30 เพราะว่าเราจะต้องมา สรุปเนาะว่าเราได้เงินตามเป้าหมายไหม สรุปก็คือได้เงินตามเป้าหมายนะคะ ก็คือ 1,000 บาทค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทุกคนฟังมาแล้วใช่ไหมคะว่าตลอด 4 สัปดาห์เราได้ทำอะไรไปบ้างในการออมเงินนะคะ แล้วก็บวกกับดูแผนแบบรูปธรรมของเราไปด้วย คือใน Roadmap ที่เราทำไปนะคะ มันก็อาจจะทำได้ตรงตามเป้าหมายบ้าง อาจจะทำไม่ได้ตามเป้าหมายบ้าง เนื่องจากมีปัจจัยแฝงอื่นๆนะคะ โดยที่เราก็ไม่คาดคิดมาก่อน ก็เป็นเรื่องปกติค่ะของชีวิตเราก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เราคิดไว้บ้างนะคะ โดยปัจจัยแฝงที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเราไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้ลดลงในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะ มันจะทำให้เรานะคะไม่สามารถออมเงินตามจำนวนที่ตั้งไว้ได้ แต่ข้อดีก็คือเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ เราแค่ไม่ได้เงินเพิ่มเหมือนกัน ก็คืออาจจะเป็นศูนย์อะไรอย่างนี้ ส่วน2นะคะ ก็คือการได้รับเงินจากญาติ 500 บาทค่ะ ก็คือ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นโบนัสค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็น รายได้ที่มันไม่ได้ถูกจัดอยู่ในแผนเดิม แต่ก็คือเราก็สามารถนำเงินส่วนนี้มาเป็นเงินออมพิเศษได้ค่ะ เราจะได้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้น ส่วน3ค่ะ เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ค่ะ เราจะต้องมีการยืดหยุ่นทางการเงิน เพื่อที่จะให้เป้าหมายเรา พูดยังไงดี โฟลว์ไหลลื่นแบบไม่ผิดแผนสามารถทำต่อได้เรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบถึงปัญหานะคะ ในปัจจัยแฝงต่างๆที่อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันโดยที่เราไม่ตั้งตัว เราก็ต้องมีแผนการสำหรับรับมือถูกต้องไหมคะ โดยแนวทางแผนรับมือในอนาคตที่เราคิดไว้นะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เราจะเพิ่มเงินสำรองนะคะ แบบเผื่อในช่วงที่เราไม่มีรายได้ เราก็จะต้องออมเงินสำรองไว้สัก 10-20% ของรายได้ช่วงที่มีค่ะ เพื่อใช้ทดแทนในช่วงที่ขาดรายได้ 2นะคะ เราจะใช้วิธีการออมแบบยืดหยุ่นค่ะ โดยเราจะกำหนดช่วงขั้นต่ำวันละ 20 บาทค่ะ แล้วก็เราจะออมเพิ่มขึ้นเมื่อรายได้เราเพิ่มขึ้นค่ะ โดยปกติเราจะได้วันละเงินวันละ 100 บาท เราจะออม 20 บาท แต่ถ้าวันนั้นเราได้ 200 บาท เราจะออมวันละ 40 บาทอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ เราจะมาทบทวนแผนรายสัปดาห์แทนรายวันค่ะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะที่ 1 วันเราจะออมครบ ตามเป้าที่เราตั้งเป้าไว้ แต่ว่าถ้าเรามองเป็นภาพใหญ่มันอาจจะเป็น จากปกติต้องออมได้วันละ 20 อาจจะเป็นวันนี้ 10 บาท แต่วันนี้ออมได้ 30 บาท ดูเป็นแผนแบบรูปแบบใหญ่อาจจะดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโปรเจกต์การออมเงิน 1,000 บาทภายใน 1 เดือนของเรานะคะ โดยสรุปสุดท้ายนะคะ ก็คือเราสามารถออมได้ตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงตามแผนเนาะ เพราะว่ามันมีปัจจัยแฝงอื่นๆเข้ามาค่ะ ส่วนการต่อยอดในอนาคตของเรานะคะ เราอาจจะออมในเดือนถัดๆไปค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าการมีเงินเก็บก็ดีเหมือนกัน <laughs> แต่อาจจะลด ค่าเงินลงมาค่ะ อาจจะเป็นเดือนละ 500 มากกว่า เพราะว่าปัจจัยอื่นๆที่มาแฝงเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ โดยออมแบบที่เราไม่อดดีกว่าค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ